ช่วง Insurance Talks ตอบข้อสงสัยเรื่องประกันภัยแบบครบวงจร ดำเนินรายการร่วมโดย คุณสุกลจุมปามัน
มาแบบฮอตฮิตเลยฮะคุณผู้ฟังครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็มีการแชร์กันไป ทางโซเชียล เน็ตเวิร์กนะครับแล้วก็ออนไลน์ต่างๆนะครับวันนี้คุณสุกลก็จะมาพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 2-3 วันนี้นะครับที่เชียงใหม่แล้วก็เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ insurance โดยตรงนะครับแน่นอนครับพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นคนก็ถามหาประกันแล้วครับมีประกันไหมมีประกันไหมนะครับสวัสดีครับคุณสุกลครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับคุณเอกครับ
ครับผม
ก็ทีแรกผมเตรียมเรื่องอื่นไว้นะครับ
ครับ
ก็กะว่าจะให้ความรู้หลายๆด้านเผอิญเรื่องนี้มันฮอตเหลือเกินก็เลยต้องรีบคว้ามาซะก่อนนะฮะจะเรียกว่าฉวยโอกาสก็คงไม่ผิดนะครับ
ครับ
ก็วันจันทร์ที่ผ่านมาตอนบ่ายนะครับก็ได้รับการ
ฮะ
ส่งหรือแชร์กันมาอย่างเยอะแยะมากมายนะครับว่า ก็คงสามารถเอ่ยชื่อได้นะฮะเพราะว่าเป็นที่รู้กันในสาธารณชนทั่วไปไปแล้วนะครับก็คือที่
ครับ
Big C Extra ตรงสาขา แยก เซนเฟสนะครับก็จะตรง ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเฟสติวัลนั่นแหละนะฮะ
ครับ
ก็เกิดมีท่อน้ำ ใต้อาคารนะฮะที่จอดรถเนี่ยหล่นลงมา ผมสันนิษฐานว่าคงจะเป็นท่อประปานะฮะหรือท่อน้ำ
ครับ
ที่ใช้ในการ ถ้าสังเกตใต้อาคารนะครับท่อจะมี2อย่าง
อืม
ถ้าท่อสีขาวหรือท่อไม่มีสีนะครับหรือบางทีอาจจะเป็นสีดำนะฮะจะเป็นท่อน้ำดีหรือท่อน้ำประปา
ที่ใช้หมุนเวียนในห้างนะฮะ
หรืออาจจะเป็นท่อน้ำทิ้งก็ได้ นะครับแต่ส่วนใหญ่ท่อน้ำทิ้งจะไม่ผ่านตรงนั้นนะครับ ถ้าเป็นท่อสีแดง นั่นจะเป็นท่อสปริงเกิลนะครับคือท่อที่เวลาเกิดเพลิงไหม้นะครับก็จะมีการพ่นน้ำออกมาจากท่อนั้นจะระบายสีแดงไว้
อืม ครับ
เห็นชัดเจนแต่ที่เห็นนี่เป็นท่อสีขาวเข้าใจว่าเป็นท่อประปาและในข่าวก็บอกว่าเป็นท่อประปานะครับ
ครับ
ท่อประปาของอาคารเขาเองนะครับก็ด้วยเหตุไรไม่ทราบหล่นลงมาทับรถยนต์19คันนะครับแล้วก็รถจักรยานยนต์3คันแล้วก็มีผู้บาดเจ็บ1ราย นะครับ
ครับ
ก็ เผอิญผมอยู่ในวงการประกันก็ในกลุ่มของ โซเชียลที่เป็นประกันทั้งหมดก็ไลน์หากันว่ามีของใครบ้างนะครับ ก็เจอกันไปหลายบริษัทนะฮะ เยอะเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ท่านผอ.คปภ.จังหวัดเชียงใหม่ก็ถามมายังทุกบริษัทเลยว่าเป็นของใครบ้างนะครับ
ครับ เร่งรัดให้เลยนะครับ
จะเร่งรัดให้นะครับ
ครับ
คือโดยหลักการแล้วเนี่ยรถที่มีประกันนะครับ บริษัทประกันจะจ่ายให้ก่อนเลยแล้วก็จะไปเรียกร้องจากเจ้าของอาคารอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่รถที่ไม่มีประกันก็คงต้องเรียกร้องตรงกับ
กับอาคารเลย
กับอาคารเลยคือทาง Big C Extra เลยนะครับ
ครับ
ซึ่งทาง Big C Extra ก็ออกมาประกาศแล้วเมื่อวานนี้นะฮะว่าจะรับผิดชอบชดใช้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความบาดเจ็บหรือความเสียหายต่อตัวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ทั้งหมด
ครับ
นะครับซึ่งก็ ถือว่าเป็นการ ประกาศที่ดีมากนะครับแล้วก็เมื่อวานผมผ่านไปก็ยังเห็นรถวิ่งเข้ากันอลหม่านก็แปลว่า
ก็คงเคลียร์สถานที่เคลียร์อะไรหมดแล้วนะฮะ
ทุกคน ครับแล้วก็คงเสร็จในคืนเดียวฮะเพราะว่า
ครับ
คือกิจการใหญ่ขนาดนี้นี่เขาคงไม่ปล่อยให้เสียชื่อแน่นอนนะฮะแล้วก็เขาก็ออกมาประกาศชัดเจนว่าเขาจะรับชดใช้ให้ทั้งหมด
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้จะมาพูดถึง เรื่องที่เกี่ยวข้อง กับ ประกันภัยนะครับผมเข้าใจว่า Big C คงทำประกันไว้เรียบร้อยแล้ว ค่อนข้างจะแน่ใจ 100% นะครับเพราะว่าอย่างนี้ฮะ
ครับ
ใน ปีพุทธศักราช 2548 นะครับ มีราชกิจจานุเบกษาหรือมีกฎกระทรวงนะฮะซึ่งกำหนดชนิดหรือประเภทของอาคารที่เจ้าของอาคารหรือผู้ครอบครองอาคาร หรือผู้ดำเนินการจะต้องทำประกันภัยความรับผิดตามกฎหมายต่อชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของบุคคลภายนอกพ.ศ. 2548 นะครับคือกฎกระทรวงนี้ระบุไว้ชัดเลยว่า ในข้อ1เลยนะฮะ อันนี้จริงๆแล้วพระราชบัญญัติควบคุมอาคารนี่มีตั้งแต่ปี 2522 แล้วนะครับแต่ว่ามาประกาศในส่วนของบังคับให้ทำประกันความรับผิดต่อบุคคลภายนอกเนี่ย ในปี 2548 นะครับ ในข้อ1ระบุไว้เลยว่าอาคารของเอกชน จะต้องจัดให้มีการประกันภัยความรับผิดตามกฎหมายต่อชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของบุคคลภายนอกมีดังต่อไปนี้
ครับ
1. อาคารสูงหรืออาคารขนาดใหญ่พิเศษ 2. อาคารชุมนุมคน 3. โรงมหรสพ 4. โรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรม 5. สถานบริการตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการ
ครับ
ทั้งหมด5อย่างนะครับที่เป็นอาคาร
ต้องมี
ต้องมีฮะอันนี้ก็จัดอยู่ในกลุ่มที่อาคารเรียกว่าอาคารสูงหรืออาคารขนาดใหญ่พิเศษ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้แน่นอนต้องจัดให้มีนะครับถ้าไม่มีก็จะมีโทษนะฮะซึ่งนั้นค่อยว่ากันไปตามกฎหมายกันอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ย
ครับผม
มันไม่ได้รวมถึงเฉพาะอาคารนะฮะอันนี้ผมเพิ่มให้นะครับ รวมถึงนะครับป้ายหรือสิ่งที่สร้างขึ้นสำหรับติดตั้งหรือป้ายที่สูงจากพื้นดินตั้งแต่15เมตรขึ้นไป หรือมีพื้นที่ตั้งแต่50ตารางเมตรขึ้นไป
ครับ
ซึ่งป้ายณปัจจุบันนี้เกินทั้งนั้นเลยนะฮะถ้าต่ำกว่า15เมตรนี่มองไม่เห็นนะฮะ เพราะว่า สูงตั้งแต่15เมตรบางทีถ้าเราเห็นป้ายตามแยกใหญ่ๆเนี่ยบางทีสูงโอ้โห50เมตรนู่นนะฮะ
ครับ
บางทีสูงเท่ากับ ถ้าป้ายที่แยกเซนเฟสนี่ผมเห็นว่า สูงกว่าแทบจะเท่ากับเซนเฟสเลยนะครับ
ครับครับ
ซึ่งอันนี้ผมว่ามันสูงมากแล้วถ้าเกิด
บางป้ายนี่ฐานของป้ายนี่สูงกว่าหลังคาตึกอีกนะฮะ
ใช่ครับเพราะนั้นถ้าหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้ว่าทั้งป้ายนะฮะหลุดลงมาโดนคนหรือรถที่ผ่านไปมาเนี่ยผมว่าต้องมีความเสียหายค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ทาง กฎกระทรวงอันนี้เนี่ยจึงมีการบังคับให้ทำประกันความรับผิดต่อบุคคลภายนอกด้วยเช่นกัน
ครับ
ซึ่ง บริษัทส่วนใหญ่ก็รับประกันอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันความรับผิดต่อบุคคลภายนอกแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
ประกันป้ายนะครับ
ครับ
ป้ายเนี่ยบางบริษัทอาจจะไม่รับตัวป้ายแต่อาจจะรับเฉพาะในเรื่องของความรับผิดต่อบุคคลภายนอกแต่บางบริษัทจะรับคุ้มครองทั้งตัวป้ายและรับทั้งประกันทั้งความรับผิดต่อบุคคลภายนอก
อืม ครับ
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของป้ายด้วยนะครับถ้าเป็นป้ายไม้ไผ่ แล้วก็เป็น สังกะสีอะไรอย่างนี้นะฮะหรือเป็นโครงเหล็กบางๆเขาก็อาจจะไม่รับแต่ถ้าเป็นป้ายที่เป็นต้นเสาเหล็กหรือเสาปูนคอนกรีต
ครับ ครับ
อันนี้เขาก็คงจะรับได้
ก็คือก็ใช้หลักการเดียวกับ การประกันภัยทั่วไปต้องมีการประเมินก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับต้องดูลักษณะป้ายก่อน
ว่า ป้ายแข็งแรงไหม
ครับ
มีความเสี่ยงภัยเยอะไหมเหมือนเราไปประเมินบ้านประเมินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
คล้ายๆกันครับคล้ายๆกันนะครับทีนี้
ครับ ครับ
มาพูดถึงในเรื่องของ แล้วถ้าเผื่อ ทางเจ้าของสถานที่แห่งนั้นทำประกันความรับผิด นะฮะไว้แล้วนะครับมันจะมีความคุ้มครองอะไรบ้าง
ครับ อืม
ซึ่งผมว่าท่านผู้ฟังทางบ้านควรจะทราบไว้นะครับ อันนี้จะเรียกว่าการประกันความรับผิดตามกฎหมายต่อสาธารณชน
ครับ
นะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า public liability นะครับ ก็จะมีความคุ้มครองหลัก2ข้อใหญ่ๆนะครับ อันที่1ก็คือความ รับผิดนะครับ ในส่วนของทรัพย์สิน
ครับ
อันที่2นะครับคือความรับผิดต่อ ความบาดเจ็บหรือสูญเสียชีวิต นะครับ ใน wording ของ กรมธรรม์ส่วนใหญ่จะใช้ว่า บริษัทจะชดใช้ในนามของผู้เอาประกันภัยสำหรับกรณีที่เกิด ความบาดเจ็บ สูญเสียชีวิตหรือความเสียหายต่อทรัพย์สินของผู้มาใช้บริการและบุคคลภายนอก
ครับ
อันเนื่องมาจากสถานที่บกพร่องเห็นไหมฮะอันนี้ชัดเจนตรงกับของทาง บิ๊กซีที่เขาเกิดขึ้นคืออาคารสถานที่บกพร่อง
ครับ
นะครับหรือความประมาทเลินเล่อในการดำเนินธุรกิจของผู้เอาประกันภัย
อืม
และพนักงานลูกจ้างภายในสถานที่ประกอบการซึ่งผู้เอาประกันภัยจำต้องชดใช้
ครับ
คำว่าประมาทเลินเล่อหมายความว่ายังไง ก็เหมือนที่ผมเคยยกตัวอย่างฮะก็พนักงานถูพื้นแล้วไม่วางป้ายพื้นเปียก
อืม
เราไปเดินช้อปปิ้งแล้วเราไปลื่นล้ม
อืม
แล้วเราบาดเจ็บ
ครับ
อันนี้ก็ถือเป็น ความประมาทเลินเล่อในการดำเนินธุรกิจ หรือ อาจจะมีชั้นวางของที่ไม่แข็งแรง แล้วข้าวของหล่นลงมาทับ ผู้ที่เข้ามาซื้อของข้างในร้าน
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความ บกพร่องหรือความประมาทเลินเล่อของผู้ดำเนินการนะครับ
ครับ
ล่าสุดผมเห็นในคลิปที่เขาแชร์กันมาอีกในโซเชียลที่ประเทศจีนก็มี ลิฟต์ โทษฮะบันไดเลื่อน เกิดหลุดอีกแล้วนะฮะ
อุ้ย
หล่นลงไปเป็นรูโบเลยแล้วก็เผอิญโชคดีในคลิปผู้หญิงอีกแต่เขากระโดดหนีทัน
โอ้ย
นี่คลิปเมื่อสัก2 วันนี้เองฮะ
อ๋อครั้งก่อนนี่คือที่อุ้มเด็กน้อยอะนะครับแต่โยนลูกมาทัน
ครับอันนั้ นโยนลูกไปแต่ตัวเองหล่นลงไปเสียชีวิต
ครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นผู้หญิงเหมือนกันแต่ว่ากระโดดหลบทัน คือเห็นว่ามันร่วงลงไปปุ๊บก็กระโดดหนีก็ทันพอดี
ครับ
นะครับซึ่งก็ในจีนอีก ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมที่อื่นเขาไม่เป็นแต่ที่จีน นะครับผมเข้าใจว่าอาจจะ คนเยอะนะฮะใช้งานเยอะแล้วก็อาจจะบำรุงรักษาไม่ทันหรือยังไงหรือพังก่อนระยะเวลาบำรุงรักษาอันนี้เราอาจจะไม่โทษว่าเขาไม่บำรุงรักษานะฮะแต่อาจจะมองว่าเนื่องจากประเทศจีนเนี่ยคนเขาใช้บริการมากของบางอย่างที่ใช้บริการหรือโอเวอร์โหลดเนี่ยมันก็เป็นเหตุให้เกิดความเสียหายประมาณนี้ได้เหมือนกัน
เออ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า เรามองว่าไม่โทษผู้ประกอบการมากนักเพราะว่าเราไม่รู้จริงว่าเหตุมันเกิดยังไง
ครับ ครับ
แต่ว่ามันเกิดที่จีน2 ครั้งนี่ ถ้าให้เดาแบบชาวบ้านเข้าใจว่ามันคนคงเยอะฮะเดินกันวันละหลายร้อยหลายพันคนซึ่งปกติเขาอาจจะ
อืม ครับ
ให้เดินกันวันละสัก 2,000 คนแต่จีนอาจจะเดินวันละ 5,000 ถึง 10,000คน
อืมอืม
อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็อันนี้ก็ไม่โทษเขานะครับแล้วก็โชคดีของผู้หญิงคนนั้นที่กระโดดทันนะครับ ในส่วนของวงเงินจำกัดความรับผิดนะครับ สำหรับการบาดเจ็บทางร่างกายการเสียชีวิตและความเสียหายทางทรัพย์สิน วงเงินจำกัดความรับผิดนี่นะฮะ
ครับ
บริษัทประกันจะ สอบถามจาก ผู้ซื้อหรือเจ้าของกิจการว่าต้องการเท่าไหร่ต่อครั้งและสูงสุดไม่เกินเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เนี่ย จริงๆแล้วหลายบริษัทก็ทำเป็นแบบแพ็กเกจนะฮะว่าคุณจะซื้อครั้งละเท่าไหร่1 ล้านต่อครั้งไม่เกิน10 ล้านต่อครั้งหรือ5
ครับ
ล้านต่อครั้งไม่เกิน20 ล้านต่อครั้งหรือ10 ล้านต่อครั้งไม่เกิน50 ล้านต่อครั้ง
ครับ
ก็ได้ นะครับ คือหมายความว่าจะ10 ล้านต่อครั้งไม่เกิน20 ล้านต่อปี นะครับเป็นยังไงหมายความว่าถ้าเกิดเหตุ1ครั้ง เขาจะจ่ายไม่เกิน5 ล้าน
ครับ
อย่างเหตุการณ์ที่เกิดครั้งนี้เนี่ย สมมุติว่าไม่สมมุติเรื่องจริงเลยคือรถทั้งหมด19คันที่เป็นรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์1คัน แล้วก็คนเจ็บ1คนที่บอกว่าเจ็บแต่ว่าเจ็บไม่มากนะครับ
ครับ ครับ
อาจจะรวมความเสียหายแล้วสมมุติว่าได้1 ล้าน ถ้าเขาซื้อไว้ที่5 ล้านต่อครั้งไม่เกิน10 ล้านต่อปี ก็ถือว่าครอบคลุมอยู่
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเขาซื้อแค่1 ล้านต่อครั้ง ไม่เกิน5 ล้านต่อปี
ครับ
อาจจะหวุดหวิด
อืม
หรืออาจจะไม่พออันนี้ไม่แน่ใจ
อืม ครับ
นะครับซึ่งในส่วนของท่อประปาหรือในส่วนของตัวอาคารนี้ประกันนี้ไม่คุ้มครองให้นะครับคุ้มครองเฉพาะบุคคลภายนอกเท่านั้น
ครับ
สำหรับความบาดเจ็บหรือทรัพย์สินเสียหาย
ครับ
การประกันในส่วนของตัวอาคารนี้ เจ้าของกิจการต้องทำประกันความ เสี่ยงภัยไว้เองหรือประกันอัคคีภัยไว้ต่างหาก
ครับ
นะฮะอาจจะทำประกันตัว all risk แยกไว้แล้วก็ต้องมาทำประกันตัวนี้ฮะความรับผิดตามกฎหมายต่อสาธารณชนอีกฉบับหนึ่งต่างหาก
ครับ ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยมองว่าแต่ละแห่ง ถามว่าเราจะให้เอาเท่าไหร่ดี ท่านต้องมองว่าอาคารท่านใหญ่ขนาดไหน
อืม
2ท่านต้องมองว่า มีคนเข้ามาใช้บริการท่านมากน้อยขนาดไหน
ครับ
อันที่3มองว่าคนที่มาใช้บริการเป็นคนไทยหรือชาวต่างประเทศมากกว่ากัน
ครับ
นะครับเพราะว่าอะไรฮะ ถ้ามีผู้ใช้บริการชาวต่างประเทศเยอะ ฝรั่งเขาจะเรียกร้องค่อนข้างสูง
เพราะว่ากฎหมายสคบหรือว่าอะไรบ้านเขาแรงนะฮะ
ครับเขาค่อนข้างแรงแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเขา
อืม ครับ
กลับไปแล้วเขาไปฟ้องที่ประเทศเขาเขาไม่ได้ฟ้องที่ศาลไทยเพราะเขาไม่รู้จักทนายเมืองไทยเขาไม่
ครับ ครับ
รู้จัก อะไรในเมืองไทยระบบเป็นยังไงเขาสามารถกลับไปฟ้องที่ประเทศของเขาซึ่งเขาสามารถทำได้
โอ้โห อันนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะฮะ
ครับนั่นแปลว่าถ้ากรมธรรม์ประกันความรับผิดตามกฎหมายต่อสาธารณชนเนี่ย
ครับ
มันก็จะมี option ให้เลือกอีก
ครับ
cover หรือครอบคลุมเฉพาะในประเทศไทยหรือ
ครับ
ครอบคลุมต่อเนื่องไปถึงต่างประเทศซึ่งเบี้ยคนละเรื่องกันเหมือนกัน
อืม โอ้โห
ไปกันใหญ่เลยนะครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างคร่าวๆนะฮะ จากข้อมูลเดิมที่ผมมีอยู่เนี่ย ถ้า วงเงินจำกัดความรับผิดสมมุติว่า ไม่เกิน10ล้านบาทต่อปีเนี่ย
ครับ
นะครับถ้าเฉพาะในประเทศไทยเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 10 ล้านนะฮะต่อปีเบี้ยจะอยู่ที่ 30,000 แต่ถ้าคุ้มครองไปถึงเมืองนอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกาและแคนาดาและญี่ปุ่น
ครับ
ซึ่งกฎหมายเขาแรงมากเนี่ยเบี้ยอาจจะกระโดดเป็นเท่าตัวอาจจะเป็น 60,000 เป็นอย่างนี้
อืม ครับ
นะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดท่านซื้อที่30 ล้าน นะฮะถ้าซื้อมากสูงถึง30 ล้านต่อปีความคุ้มครองนะฮะ เบี้ยจะอยู่ที่ในประเทศไทย 400,000 โทษฮะ 45,000 อันนี้เฉพาะในประเทศไทยนะฮะทุนที่
ครับครับ ครับครับ
cover 30 ล้านหรือคุ้มครองที่30 ล้านต่อปี
ครับ ครับ
แต่ถ้าทั่วโลก ติดวงเล็บอีกยกเว้นอเมริกาและแคนาดาเบี้ยกลายเป็น 150,000
อืม
ถ้าเพิ่มสหรัฐอเมริกาและแคนาดา
ครับ
จะพิจารณาเป็นรายๆไป
ว่าจะรับหรือไม่รับ
ว่าจะรับหรือไม่รับ
เบี้ยค่อยเท่าไหร่ค่อยมาว่ากันอีกที
ใช่ครับ30 ล้านในเมืองไทยเบี้ย 45,000 อันนี้เบี้ยมาตรฐานนะฮะบางบริษัทอาจจะแพงกว่าหรือถูกกว่า
โอ้โห ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้า30 ล้านทั่วโลก 150,000 ยกเว้นสหรัฐอเมริกาและแคนาดา
อืม แค่
ก็
ไม่รวม2ประเทศนี้ก็3เท่ากว่าแล้วนิดๆแล้วนะฮะ
ใช่ครับนั่นแปลว่าต้องดูนะฮะว่าท่านถ้าเป็นผู้ประกอบการเนี่ยถ้าเป็นคนไทยก็ไม่ห่วงมากส่วนใหญ่
ครับ
แต่ถ้าเกิดที่ที่ท่านเดินเนี่ยสมมุติว่าเป็นที่ท่านทำอยู่เนี่ยสมมุติว่าเป็น อยู่ตรงไหนบาซ่าล่ะ
อืม
ท่านจะเห็นมีห้างอยู่หลายห้าง
ครับ
เขาเรียกห้างอะไรผมจำไม่ได้
ครับ
เพราะว่าเปลี่ยนชื่อกันบ่อยมาก
ครับ
มีห้างยกตัวอย่างอย่างพันทิพย์อย่างเงี้ย
ฮะ
หาพันทิพย์ที่เส้น
สี่แยกแสงตะวันนั่นนะฮะ
ช้างคลานนะครับก็ผมว่าครึ่งๆนะฮะมีฝรั่งไปเดิน
ครับ ครับ
อันนี้ก็ต้องซื้อแบบ คุ้มครองทั่วโลกน่าจะปลอดภัยกว่า
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ถ้าสถานที่ของท่านมันไม่ใหญ่มาก เบี้ยก็ไม่แพงมากครับ
ครับ
แต่ถ้าสถานที่ของท่านใหญ่
ครับ
คือ ในแบบสอบถามเพื่อทำประกันเนี่ยจะมีการสอบถามว่าพื้นที่ของท่านมีกี่ตารางเมตรด้วย
กี่ชั้นอะไรเงี้ยนะฮะ
กี่ชั้นนะฮะแล้วก็
ครับ
มีส่วนไหนที่ให้บริการอะไรบ้างมี
มีประมาณการคนเข้ามาเดินในห้างในตึกของท่านปีละกี่คน
แล้วก็มีลานจอดรถกี่คันก็จะถามด้วย
อืมครับ
นะครับอันนี้เป็นส่วนประกอบที่เขานำมาคิดเบี้ยประกันนะครับว่า
ครับ
ความเสี่ยงของท่านมากน้อยขนาดไหน
ครับ
นะครับ
แต่เอาเป็นว่าในมุมมองของผู้บริโภคก็คือว่า สันนิษฐานไว้ได้เลยครับว่าเป็นกฎไม่ใช่สันนิษฐานนะอุ่นใจได้เลยว่ามีกฎหมายบังคับ
ครับ
อาคารสูงแบบเนี้ยลงมหรสพหรืออะไรนะที่คุณสุกลพูดเมื่อกี้นะครับ
ครับอาคารสูงหรืออาคารขนาดใหญ่พิเศษ
ครับ
นะครับอาคารชุมนุมคนโรงมหรสพโรงแรมแล้วก็สถานบริการว่า โทษสถานบริการตามกฎหมายที่ว่าด้วยสถานบริการ
รวมถึงป้ายขนาดใหญ่ด้วย
รวมถึงป้ายขนาดใหญ่ที่
ต้องมี
ต้องมีครับ
การประกันภัยที่เป็นการรับผิดกับบุคคลภายนอก
ครับ
เอาละครับเนื้อหาค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้วก็จัดเต็มไปเรียบร้อยแล้วฮะ
ครับผม
ขอบคุณคุณสกลนะครับพุธหน้าเจอกันใหม่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่วง Insurance Talks ตอบข้อสงสัยเรื่องประกันภัยแบบครบวงจร ดำเนินรายการร่วมโดย คุณสุกลจุมปามัน